สวัสดีครับผมนายเธียรธาดา ปานชูครับอยู่2ชฟ5วันนี้คือจะมาพูดถึงเกี่ยวกับของ BTU ตัว BTU ตัวนี้ส่วนใหญ่ที่จะเห็นกันเลยคือจะไปโผล่ส่วนของแอร์แต่ว่า BTU ตัวนี้มันจะเป็นค่าสากลของ โลกที่จะใช้กันในการหาค่าการเปลี่ยนแปลงระหว่างอุณหภูมิ กับน้ำ1ปอนด์กับอุณหภูมิ 1 องศาจะใช้ในการเปลี่ยนแปลงส่วนนี้ได้ การเปลี่ยนแปลงส่วนนี้จะใช้ในการเปลี่ยน ของส่วนที่อยู่ในห้อง ส่วนที่อยู่ในห้องตัวนี้จะสามารถ เปลี่ยนได้ตามค่า DPU ต่อ 1 ปอนด์เพราะมันเท่ากัน เพราะงั้นถ้าเกิดคุณใช้แอร์ 12,000 DPU ก็สามารถดึง อุณหภูมิที่อยู่ในห้องออกไปได้ 12,000 DPU เหมือนกัน โอเค นี่ก็คือส่วนของ เนื้อหาของ DPU ที่ใช้ ในการมาหาค่า ที่เราต้องการกันตัวนี้ ต่อมาก็คือสิ่งที่เป็นของตัวแปร ที่ใช้ ตัวแปรที่ใช้เนี่ยมันจะมีอยู่หลักๆอยู่ 4-5 ตัวแปร ตัวแปรแรกคือขนาดห้อง กว้างคูณยาวคูณสูง ตัวแปรที่ 2 ก็คือ ผนังกำแพง ตัวแปรที่ 3 ก็คือส่วนของ คนที่อยู่ข้างใน ตัวแปรที่ 4 เครื่องใช้ไฟฟ้า ตัวแปรที่ 5 คือกระจกหรือหน้าต่างที่มีการสะท้อนแสงข้างนอกเข้ามา โอเค พวกนี้มันจะอยู่ในส่วนของตัวแปร หลักๆเลยที่เราจะไปพูดต่อในช่วงต่อไป ต่อมาก็คือสูตรที่ใช้ สูตรที่ใช้พวกนี้จะมีอยู่หลัก3 สูตร 4 สูตร แต่ว่าที่เราเอามาพูดกันที่ใช้กันบ่อยๆ มีทั้งหมด 2 สูตร สูตรแรกก็คือสูตรที่หาค่าความสูงของห้องไม่เกิน 3 เมตรนะครับ ก็คือจะใช้การหาค่ากว้างคูณยาวและคูณตัวแปร ตัวแปรนี่คือเหมือนที่ผมพูดตอนแรกเลยก็คือคน ผนังห้องแสงที่เข้ามาหน้าต่างนี่คือตัวแปร โอเคครับ ต่อมาคือสูตรที่ 2 ที่ใช้ที่มีขนาดห้อง ที่สูงกว่า 3 เมตรขึ้นไป มันจะต้องเอากว้างคูณยาวคูณสูง เอามาหาร 3 แล้วก็ไปคูณต่อด้วยตัวแปร ค่าที่คูณเสร็จแล้วสามารถเอามาใช้หาค่า DPU ได้เลย แต่ตัวแปรตัวนี้มันจะมีค่าที่ เขาจะแนะนำไว้ให้ ค่าที่นำไว้ให้พวกนี้มันจะอยู่ในส่วนของ Google คุณสามารถเสิร์ชหาได้เลย แต่ว่าที่ผมหามามันจะมีอยู่ก็คือถ้าเป็นส่วนของในห้อง ถ้าเกิดอยู่เป็นห้องที่อยู่บนมีหลังคาอยู่ข้างบนเลย แล้วมีแสงส่อง มันจะต้องใช้ตั้ง 950 เลยนะครับต้องใช้ทั้ง950 เลยแต่ถ้าไม่มีส่วนของ หลังคาข้างบนใช้ 850 แต่ถ้าไม่มี หลังคาข้างบนแล้วก็ไม่มีส่วนของ แสงที่ส่องจะใช้ 700 แต่ถ้ามีหลังคาต้องใช้ 800 ครับ ก็คือ ดูง่ายๆเลยคือถ้าเกิดยิ่งมีส่วนของตัวแปรเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะต้องยิ่งใช้ ค่าที่มันตกคูณสูงขึ้น อย่างพวกห้องนั่งเล่นเนี้ย ก็ใช้ตัวแปรที่ มีหลังคา แล้วก็ มีหลังคา มีส่วนของแสงเนี่ยต้องใช้ตั้ง 1,100 แต่ถ้าเกิดไม่มีทั้งหลังคาไม่มีทั้งแสงเลย เราใช้แค่ 800 ได้ เนี่ย ก็คือมันจะมีส่วนประกอบต่างๆเพิ่มขึ้นมาก็ต้องใช้ค่าที่สูงขึ้น เนื้อหาพวกนี้คุณสามารถไปหาในอินเทอร์เน็ตได้นะครับมันจะอาจจะไม่ตรงตัวตามนี้เพราะว่า ยิ่งผ่านไปแต่ละปีนี่ประเทศไทยยิ่งร้อนขึ้นเรื่อยๆ ก็ แอร์ก็จะต้องใช้ BTU ที่สูงขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันถ้าเกิดคุณไม่ไปปรับโครงสร้างของส่วนของตัวบ้าน เพิ่มฝ้าเพิ่มอะไรที่ช่วยในการ สะท้อนแสงหรือ ลดความร้อนของหลังคาที่เป็นแบบฉนวน อย่างต่อมาก็คือส่วนของ อาคารที่เป็นสำนักงานหรือส่วนที่เป็นส่วนที่ใช้ทำงานที่มีผู้คนอยู่ในนั้นเยอะ ระดับหนึ่งก็จะต้องใช้ ถ้าเกิดมีแสงมีหลังคาเนี่ยต้องใช้ตั้ง 1,200 แต่ถ้าไม่มี แสงไม่มีหลังคาเลย มันใช้แค่ 900 ได้นะครับ แต่ว่าอยู่ที่จำนวนคนด้วยนะครับถ้าจำนวนคนเยอะห้องใหญ่ก็อาจจะต้องใช้ เยอะขึ้น ส่วนต่อมาก็คือส่วนของ เป็นส่วนของร้านค้าหรือร้านอาหารที่มีคนพลุกพล่านหรืออะไรที่ เข้ามาเยอะแล้วมันมีการสับเปลี่ยนบ่อยมีการเปิดอะไรบ่อยพวกนี้หรือมีเครื่องที่ใช้ เครื่องที่แผ่ความร้อนออกมาก็จะต้องใช้ ค่าคูณที่เยอะขึ้นอย่างไม่มีแสงไม่มีหลังคาเลยเนี่ยอยู่ที่ 1,000 ได้แต่ถ้าเกิดมีแสงมีหลังคาเนี่ยคุณต้องขึ้นไปถึง 1,350 นะครับ ต่อมาก็คือ ส่วนวิธีการหาค่าอันนี้ผมยกตัวอย่างมาแค่อันเดียวก็คือการที่ เอามาหาค่าส่วนของที่นอนคือส่วนของห้องของนอน ห้องนอนนี้ กว้าง 3 เมตรยาว 4 เมตร และส่วนของตัวแปร และความสูงของห้องอยู่ 2.5 ไม่เกิน 3 เมตรเพราะงั้นใช้สูตรที่ 1 ได้คือสูตรที่ใช้ไม่เกิน 3 เมตร สูตรที่ใช้ไม่เกิน 3 เมตรตรงนี้เราก็จะเอามาแทนค่าได้เลยก็คือ3คูณ4แล้วก็คูณ 950 จากในรูปที่เห็น มันมีแสงส่องเพราะงั้นต้องใช้ 950 นะครับ มันมีแสงด้วยมี หลังคาด้วยก็เลยต้องใช้ค่าที่สูง ขึ้น ต่อมาก็คือ ค่าพวกนี้ถ้าเกิดได้แล้วมันจะได้อยู่ที่ 11,400 DPU แต่ว่า 11,400 มันอาจจะไม่มีในตลาด คุณอาจต้องหาค่าที่ใกล้เคียงแทน ค่าที่ใกล้เคียงที่คุณสามารถหาได้ก็คือค่าที่ มีความ สูงของ DPU ที่จะเยอะกว่าค่าที่คุณเลือกไว้ นะครับ ประมาณ 25% หรือ 50% ควรจะต้องมีไว้ เพราะว่า บางทีมันเผื่อ ต่างๆ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ ใช้แอร์แล้วคุณกะแค่แบบเฮ้ยใช้แค่ 5 ปีพอ แบบนี้คุณอาจจะสามารถ save cost ได้อาจจะลด ลงมาลดคุณภาพลงมาหน่อยนึง แล้วก็ ใช้ 5 ปีแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ เพราะบางทีคือ สภาพประเทศไทยนี่มันร้อนขึ้นง่ายๆ เพราะงั้น คุณก็อาจจะต้องใช้แบบ 5 ปีปุ๊บ ซื้อ 10 ปีมาใช้ถึง 10 ปีแล้วกลายเป็นว่ามันร้อนแล้วแอร์ตัวนี้เอาไม่อยู่แล้วก็เลยต้องเปลี่ยนแล้วมันอาจจะไม่คุ้มกับเงิน แต่ถ้าเกิดคุณประเมินว่าคุณต้องการแค่ 5 ปี คุณต้องการ 3 ปี แล้วเปลี่ยน คุณก็แค่ ซื้อตัวรุ่นที่อยู่ได้ 5 ปี 3 ปีที่คุณกำหนดเอาไว้ แล้วก็สามารถ save cost ตรงนี้ได้ เพื่อเอาไปทำ ฝ้า ลดแสงลดความร้อนพวกนี้ใช้แบบภายนอกได้เพิ่มอีกหรือคุณสามารถ save cost ตรงนี้ได้ ก็ หลักๆการใช้แอร์เนี่ยจะอยู่ที่ส่วนของห้องและ สภาพแวดล้อมโดยรวมครับ สภาพแวดล้อมพวกนี้มันเกี่ยวข้องกับห้องเยอะ เพราะงั้นการที่คุณจะเลือก บางทีอาจจะถามช่างหรือถามคนที่ ควบคุมแอร์คนที่เป็นเซลล์ขาย อาจจะได้คำตอบที่ไม่ถูกต้อง 100% เพราะงั้น อาจจะต้องมาลองคำนวณด้วยตัวเองดูเพื่อเช็คค่าที่ดี แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากเอาง่ายเลยถามช่างได้เลยครับ ถามเซลล์ขายได้เลย แต่ว่าคุณต้องไปหาค่าห้อง ความสูงแล้วก็ค่าของความยาวของห้องมาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถ้าเกิดจะไปถามช่างพวกนี้ แต่ถ้าเกิดมาเช็คเองก็ต้องทำเหมือนกัน แต่ว่า ผมแนะนำเลยคือคูณ 1,000 เลย ง่ายดี แล้วก็ มันจะจบในส่วนของห้องที่มีขนาด 3 เมตร หรืออาจจะเกิน 3 เมตรก็ใช้ได้ เพราะว่า จะอยู่ได้เวลาที่ดีระดับหนึ่งเลย ในระยะเวลาของปี แล้วก็ความร้อนที่น่าจะเก็บได้ แต่อาจจะต้องแลกด้วย ห้องเล็กแล้วกลายเป็นว่าอาจกิน DPU เยอะเกินไปอะไรอย่างนี้กินไฟเยอะเกินไป อย่างนี้นะครับ ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ